พยากรณ์ดวงส่งท้ายปี 2568 สำหรับดวงปีเกิดในดวงชะตาที่เกิดปีมะเส็ง เดือนนี้ดวงมีเกณฑ์เดินทางชัดเจนนะครับ เริ่มกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยทีเดียว และก็ตลอดทั้งเดือน จะเกิดการไปมาหาสู่กันระหว่างคนรู้จัก ครอบครัว คนที่สนิทชิดเชื้อกัน ถ้าไม่ได้ไปหาก็อาจจะโทรไปพูดคุย ถามสารทุกข์สุขดิบ และคุณก็จะได้ออกไปเข้าสังคมบ่อยขึ้นด้วย มีงานเลี้ยง งานสังสรรค์ เฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนาน เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ไม่น่าเบื่อ มีแต่เรื่องสนุกครับ มีแต่เรื่องน่ายินดี แล้วก็อาจจะมีข่าวดีสำหรับคุณโดยตรงด้วย ที่กำลังจะมาถึงครับ ที่จะเกี่ยวข้องกับอนาคตของคุณต่อจากนี้ โดยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการงาน แล้วก็เรื่องเงินด้วยครับ ก็เตรียมตัวรอรับข่าวดีกันได้เลยครับ ภายในเดือนนี้มาแน่นอน ส่วนภาพรวมดวงชะตาในเดือนส่งท้ายปี จะมีดวงที่ดีและโดดเด่นขึ้นมากกว่าด้านอื่นๆครับ โดยจะมีอยู่2เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือด้านการงานครับ ส่วนเรื่องที่2จะเป็นการอุปถัมภ์ช่วยเหลือมาจากผู้อื่น ซึ่ง2เรื่องนี้จะโดดเด่นมาก มีผลต่อดวงชะตาของคุณโดยตรงครับ และก็เป็นเรื่องที่ดีด้วย เรามาฟังรายละเอียดเรื่องแรกกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือเรื่องการอุปถัมภ์ ซึ่งลักษณะของการอุปถัมภ์ในที่นี้ จะเป็นการเข้ามาของบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีมากกว่า1คนนะครับ ที่มีดวงอุปถัมภ์เกื้อหนุนกัน โดยการช่วยเหลือเกื้อกูลในด้านต่างๆ ที่คุณกำลังประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้ครับ โดยเฉพาะที่เป็นปัญหาใหญ่ในชีวิต เกิดขึ้นมานานแล้ว และก็ยังไม่ดีขึ้น หรือว่าแก้ไม่ตก จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล ให้คุณหลุดพ้นจากปัญหา และก็มีทางออกใหม่ๆ ได้มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ถ้าให้ยกตัวอย่างสักเรื่อง ก็อาจจะเป็นว่าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องการงาน การทำธุรกิจ หรือว่างานอะไรก็ตามครับ ที่มันไม่เป็นดังใจ ทำงานยาก คู่แข่งเยอะ รายได้ไม่เข้าเป้า ทำงานเยอะ ได้เงินน้อย เงินที่ได้ก็ยังไม่พอต่อค่าใช้จ่ายต่างๆ หมุนเงินกันอุตลุด หยิบยืมกันวุ่นไปหมด ต้องอยู่อย่างประหยัดสุดๆ จึงจะรอดไปได้ในแต่ละเดือน ซึ่งมันอาจจะเป็นมานาน แต่คุณก็ยังอดทน ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ไม่ยอมแพ้ หวังว่าสักวันหนึ่ง มันจะฟลุก มันจะดีขึ้น ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่รายจ่ายทุกวันนี้สิ มันรอไม่ได้ ถึงเดือนก็ต้องจ่าย ไหนจะค่าเช่า ค่ากิน ค่าใช้จ่ายต่างๆ ใช้ชีวิตอยู่อย่างไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่ ซึ่งถ้าบุญกรรมของใครที่ทำมา แล้วมาถึงจุดสิ้นสุด หมดเวรหมดกรรม ดวงพ้นเคราะห์กับเรื่องเลวร้าย ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาครั้งใหญ่ครับ ปัญหาต่างๆจะสิ้นสุด ปรับเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้น ไม่โดยวิธีใดก็วิธีหนึ่งครับ ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการเข้ามาของการช่วยเหลือเกื้อกูล มีคนมาอุปถัมภ์มากกว่าครับ อย่างเป็นต้นว่ามีคนมาช่วยเหลือเรื่องงาน ให้มีทางออกทางไปต่อได้ มาแนะนำวิธีการใหม่ๆ ที่จะให้ผลดียิ่งขึ้น สร้างผลกำไรได้มากขึ้น หรือมีรายได้มากขึ้นนั่นเองครับ กับอีกแบบหนึ่งคือการช่วยเหลือตรงๆเลย คือให้เป็นเงินทอง อาจจะให้ยืมหรือให้เลย มีเมื่อไหร่ค่อยเอามาใช้ ก็จะช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้น มีกำลังใจที่จะทำงานต่อไป เรียกรวมๆว่าดวงเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น โดยการเข้ามาของบุคคลหนึ่ง ที่จะมาอุปถัมภ์ดวงกัน เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูล สนับสนุน ให้คุณมีกำลังใจต่อสู้ได้อีกครั้งครับ ซึ่งบุคคลที่จะเข้ามาอุปถัมภ์เกื้อกูลกัน อาจจะไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนครับ อาจจะเป็นคนในครอบครัว เครือญาติ เพื่อนสนิท คนที่รู้จักมักคุ้นกันดี หรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะเป็นเพศตรงข้ามก็ได้นะครับ อาจจะเป็นคู่ครอง คนรัก หุ้นส่วนต่างๆ เดือนนี้จึงเป็นลักษณะของดวงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับ ซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจนสำหรับคนที่มีปัญหาในชีวิตครับ คนที่ดวงตกมานาน ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด เจอแต่ทางตัน ไปต่อได้ยาก ทำงานคนเดียว ขาดคนช่วยเหลือเกื้อกูล เดือนนี้ก็จะพบกับทางสว่างครับ พบหนทางไปต่อ ได้พบกับสิ่งใหม่ๆ อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หรือคุณอาจจะเคยพบมาแล้ว แต่มองข้ามไป คิดว่ามันไม่ได้ผล ก็ขอให้คนที่กำลังประสบปัญหาชีวิตอยู่ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ทั้งการงาน การเงิน ครอบครัว หรือแม้กระทั่งความรัก ก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามา มีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูล มาอุปถัมภ์กัน ให้คุณได้หลุดพ้นจากปัญหาไปได้ในที่สุด ก่อนสิ้นปีนี้ครับ จบเรื่องการอุปถัมภ์แล้ว ต่อมาเรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างครับ เดือนนี้รายได้ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ไม่ได้พุ่งขึ้นแบบโดดเด่น แต่ก็ไม่ได้แย่อะไรครับ รายได้เงินทองยังเป็นปกติ เคยได้เท่าไหร่ก็ยังได้เท่าเดิมครับ แต่อาจจะเพิ่มขึ้นมาบ้างสำหรับคนที่ทำงานประจำ อาจจะได้เงินก้อนมาจากเงินโบนัสสิ้นปี หรือว่าเงินค้างจ่ายต่างๆ รวมถึงเงินรางวัลตอบแทนจากผลงานจากความสำเร็จในช่วงปีที่ผ่านมาครับ ก็อาจจะเรียกได้ว่าคุณจะมีเงินเยอะขึ้นมากกว่าปกติ จะมาจากส่วนเหล่านี้ที่ไม่ใช่รายได้ประจำทุกเดือนนะครับ ส่วนคนที่ทำอาชีพอิสระทำธุรกิจทำการค้า เงินทองก็ยังเข้ามาเป็นปกติเท่าเดิมครับ เว้นเสียแต่ว่าคุณขยันขึ้นทำมากขึ้น มันก็มีโอกาสที่จะได้เงินเยอะขึ้นเช่นกันครับ แต่ก็อย่าเพิ่งหมดหวังไปนะครับ เพราะผมยังมีข่าวดีอีกเรื่องที่จะมาบอกกัน นั่นก็คือเดือนนี้ดวงทางด้านโชคลาภดีเด่นขึ้นมากทีเดียวนะครับ เป็นลักษณะของการได้โชคได้ลาภมาแบบไม่คิดไม่ฝันมาก่อน ถ้าคุณอยากจะเสี่ยงโชค ระยะนี้คุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภได้เงินก้อนสมดังใจครับ ซึ่งบางทีเงินที่ได้จากโชคลาภอาจจะมาช่วยชีวิตคุณเลยก็ได้ครับ ของแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ขอแค่มีความเชื่อ ความหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นจริงได้เสมอครับ ฝากเตือนเรื่องรายจ่ายเอาไว้อีกสักหน่อยครับ เดือนนี้รายจ่ายอาจจะเยอะหน่อยเพราะนอกจากค่าใช้จ่ายทั่วไปแล้วก็ยังมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางสำหรับคนที่วางแผนจะเดินทางไกลนะครับ จะไปต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างประเทศ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปไหนรายจ่ายส่วนนี้อาจจะน้อยหน่อยหรือว่าไม่มีเลยส่วนใหญ่จะหมดไปกับค่ากินซะมากกว่าครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ขอให้ประคับประคองกันไปก่อนให้พ้นปีนี้ไป ดวงของคุณจะดีขึ้นมากในปีหน้าครับ เหลือแค่เดือนเดียวแค่นั้นดวงของคุณก็จะหลุดพ้นพ้นเคราะห์ได้พบกับสิ่งใหม่ๆมีข่าวดีมีเรื่องที่น่ายินดี มีอะไรดีๆเข้ามา จะเป็นปีที่ดวงชะตาจะกลับมารุ่งอีกครั้งก็อดใจรอกันอีกไม่นานครับ และช่วงส่งท้ายปีนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้หาเวลาไปทำบุญส่งท้ายปีกันครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว การทำบุญทำทานก็ง่ายๆครับเช่นตื่นแต่เช้าไปใส่บาตรในวันขึ้นปีใหม่ไปถวายสังฆทานปล่อยชีวิตสัตว์ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วหรือเจ้ากรรมนายเวร หรือใครจะสะดวกไปสวดมนต์ข้ามปีก็เป็นสิริมงคลดีเช่นกันครับถือเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเปิดดวงรับสิ่งดีๆในวันขึ้นปีใหม่ ก็ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนครับ พยากรณ์ดวงส่งท้ายปี 2568 สำหรับดวงปีเกิด ในดวงชะตาที่เกิดปีกุน ในเดือนส่งท้ายปีแบบนี้ดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลชัดเจนครับ ไม่ว่าจะออกเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆอย่างขึ้นเหนือลงใต้หรือเดินทางไปต่างประเทศก็มีดวงเช่นกันครับ ใครที่วางแผนไว้ก็จะเป็นไปตามที่หวังไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรให้ต้องกังวลครับ การเดินทางรอบนี้ก็ดูจะแคล้วคลาดปลอดภัยดีครับไม่มีเหตุร้ายอะไรเที่ยวกันให้สนุกโชคดีตลอดการเดินทางครับ และยิ่งช่วงปีใหม่แบบนี้บางคนก็ไปท่องเที่ยวบางคนก็กลับบ้านกลับต่างจังหวัดกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ปู่ย่าตายายเกิดการเดินทางสัญจรกันคึกคักทีเดียว บางคนกลับต่างจังหวัดไปเยี่ยมครอบครัวแล้วก็กลับมาทำงานต่อแต่บางคนอาจจะอยู่ยาวตั้งใจกลับไปเลยไปตั้งหลักที่บ้านที่ต่างจังหวัด จะเป็นยังไงก็ตามครับก็ขอให้เป็นสิ่งที่ดีเกิดความโชคดีสำเร็จสมหวังตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการครับ ถ้าเรามาดูถึงดวงที่ดีและโดดเด่นมากที่สุดที่ส่งผลต่อชะตาของคุณอย่างมากในเดือนนี้ จะเรียกว่าเป็นดวงที่ดีที่สุดก็ว่าได้ครับดวงนั้นก็คือดวงการเงินกับด้านโชคลาภครับ ซึ่งถ้าสองดวงด้านนี้ดีขึ้นเมื่อไหร่ ดวงด้านอื่นๆก็แทบไม่เป็นปัญหาหรือว่าเบาลงเยอะครับเพราะว่าเงินอาจจะเยียวยาทุกอย่างได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ ซึ่งดวงการเงินส่งท้ายปีนี้เรียกว่าจัดเต็มไม่แพ้ใครเลยทีเดียวครับ และยังสัมพันธ์กับดวงโชคลาภอีกด้วยรวมๆเรียกว่าคุณจะมีโชคเรื่องเงินดีเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้ครับ โดยเงินทองจะเริ่มทยอยเข้ามาดีขึ้นกันตั้งแต่ต้นเดือน ต่อเนื่องไปตลอดทั้งเดือนจนถึงปีใหม่เลยทีเดียวครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าคุณอยากจะเสี่ยงโชคอยากจะถูกรางวัลช่วงนี้ก็เหมาะที่สุดแล้วครับมีโอกาสได้ลุ้นโชคใหญ่ลาภก้อนใหญ่ก็มีโอกาสเช่นกันครับ และก็โชคลาภอีกประเภทที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับคุณแต่โชคด้านนี้อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนเสมอไปนะครับต้องบอกกันไว้ก่อนมันอาจจะเกิดกับบางคนที่มีมรดกตกทอดมีบุญเก่าดีจะเป็นโชคเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินอาคารบ้านเรือนสมบัติที่มีค่าต่างๆที่ได้จากพ่อแม่บรรพบุรุษ ถ้าไม่จากทางเจ้าตัวเองก็อาจจะมาจากทางคู่ครองคนรักก็ไม่ต่างกันครับ อันนี้ก็เป็นดวงโชคลาภอีกแบบที่คนไม่ค่อยจะพูดถึงกันคิดว่ามันจะไม่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภแต่ความจริงมันเกี่ยวกันมากทีเดียวครับ เพราะถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่ดวงดีมีโชคมีลาภมีบุญเก่าดี โอกาสที่จะได้อะไรแบบนี้ก็แทบเป็นไปได้ยากเลยครับ อยากจะได้เท่าไหร่มันก็ไม่ได้อย่างที่เมื่อก่อนเคยเห็นข่าวว่าเกิดการแย่งชิงมรดกกันฆ่ากันตายกันในครอบครัว แบบนี้เรียกว่าไปฝืนดวงชะตาสุดท้ายมันก็ไม่ได้ตายซะก่อนหรือไม่ก็ติดคุกหัวโต อะไรที่เป็นของเรามันติดตัวมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่อดีตชาติยังไงสุดท้ายมันก็เป็นของเราอยู่ดีวันยังค่ำครับ แต่อะไรที่ไม่ใช่ของเราก็อย่าไปฝืนดวงมันครับอย่าไปอยากได้ของคนอื่นสุดท้ายมันก็ไม่ได้อยู่ดี และก็จบไม่สวยด้วย เหมือนกับคำโบราณที่ว่า แข่งเรือแข่งพายใครก็แข่งได้แต่ว่าแข่งบุญวาสนา มันแข่งกันไม่ได้ครับ ไม่ทราบว่าเคยได้ยินกันหรือเปล่าพอดีผม Gen X จึงได้ยินบ่อยๆจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายแต่พอมารุ่นหลังๆคงอาจไม่คุ้นหู ก็เอามาเล่าสู่กันฟังครับ ความหมายมันตรงตัวดี ส่วนทางด้านดวงการเงินก็ดีเด่นพร้อมกับดวงโชคลาภครับเพราะอย่างที่บอกไปช่วงนี้ดวงมันสัมพันธ์กันดีส่งเสริมกันให้ดีขึ้นอย่างเด่นชัด มีพลังเข้มแข็งส่งถึงดวงชะตาโดยตรง ทำนายได้ว่าเดือนนี้คุณจะมีเงินมีทองเพิ่มขึ้น บางทีอาจจะมากที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ครับ เงินทองจะเข้ามาดีไหลมาเทมา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหาเงินคล่องทำอะไรก็ได้เงิน ลงทุนลงแรงอะไรไปไม่สูญเปล่าครับจะทยอยเข้ามาดีขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าการเงินเริ่มจะดีวันดีคืนหมุนเงินกันคล่องมือไม่สะดุด และก็มีเข้ามาหลายทางด้วยกันครับ อย่างคนทำงานประจำซึ่งก็แน่นอนมีรายได้ทางเดียวก็คือเงินเดือน แต่สิ้นปีนี้คุณมีโอกาสได้เงินโบนัสอีกก้อนนะครับ แถมด้วยการปรับเงินเดือนขึ้นหรือได้ค่าตอบแทนพิเศษเข้ามาเพิ่ม รวมถึงคนที่ทำผลงานดีอาจจะได้เงินรางวัลพิเศษอีกเช่นกัน อย่างเงินค่าคอมค่านายหน้าหรืออื่นๆตามแต่ที่คุณควรจะได้ครับ ส่วนคนทำธุรกิจทำการค้าก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงกันเลยครับ เรียกว่ารวยส่งท้ายปีกันแบบปังๆ เงินทองก้อนใหญ่ก้อนเล็กจะมีเข้ามาตลอดทั้งเดือน ยอดขายพุ่งกำไรเพียบรวยกันข้ามปีไปจนถึงต้นปีหน้ากันเลยทีเดียวครับ ก็ขอให้ได้ปังๆกันทุกคนนะครับ ส่วนคนที่มีหนี้สินมีภาระต้องจ่าย เดือนนี้ถ้าใครดวงดีหน่อยอาจจะมีเงินเข้ามาให้ได้ใช้หนี้ใช้สินให้หมดไปในสิ้นปีนี้ครับ หรืออย่างน้อยก็เบาลงไม่เป็นภาระหนักเหมือนที่ผ่านมา มีโอกาสที่หนี้สินจะหมดไปหรือว่าลดลงมากและมีเงินเหลือเก็บออมได้เยอะขึ้นครับ ฐานะการเงินเริ่มจะมั่นคงขึ้นตามลำดับทีเดียวครับ ส่วนเรื่องรายจ่ายเดือนนี้อาจจะพุ่งแรงไม่แพ้กัน ถ้าไม่ควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีนะครับเพราะระยะนี้จะมีเรื่องให้ต้องจ่ายเงินเยอะ มีหลายเรื่องครับโดยเฉพาะในช่วงใกล้ปีใหม่ยังต้องได้เสียเงินกันอีกเยอะครับ ก็กันเงินในส่วนนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านดวงการงานในเดือนสุดท้ายของปีนี้ถ้ามองภาพรวมกว้างๆงานยังหนักและต้องรีบเร่งกดดันอยู่พอสมควรครับ ยิ่งใกล้จะสิ้นปีก็ยิ่งต้องเร่งทำงานให้เสร็จก่อนปีใหม่ จะเรียกว่าเหนื่อยส่งท้ายปีก็ไม่ผิดครับแต่ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีด้วยความสามารถของคุณเอง ก็เรียกได้ว่าเหนื่อยก่อนและสุดท้ายมันจะสำเร็จเสร็จสิ้น จากนั้นก็เบาสบายขึ้นครับไปเที่ยวปีใหม่ก็สบายใจหายห่วง เดือนนี้การทำอะไรก็ตามต้องทำเองคนเดียวเป็นส่วนใหญ่ครับ จะหวังพึ่งพาคนอื่นเห็นจะไม่ได้ความบางทีงานอาจจะช้ากว่าเดิมหรือมีปัญหามากกว่าเรียกว่ามากคนก็มากความ จะใช้ให้ลูกน้องทำแทนก็ทำได้ไม่ดีพอกลัวจะไม่ได้ดังใจ สู้ทำเองสบายใจกว่าเหนื่อยหน่อยแต่ว่าชัวร์กว่ากันเยอะ ส่วนใครที่อยากจะโยกย้ายเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งระยะนี้ก็จะมีข่าวดีตามที่คุณหวังไว้ครับคงจะไม่เกินสิ้นปีนี้แน่นอนครับ และช่วงส่งท้ายปีนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้หาเวลาไปทำบุญส่งท้ายปีกันครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว การทำบุญทำทานก็ง่ายๆครับเช่นตื่นแต่เช้าไปใส่บาตรในวันขึ้นปีใหม่ไปถวายสังฆทานปล่อยชีวิตสัตว์ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วหรือเจ้ากรรมนายเวร หรือใครจะสะดวกไปสวดมนต์ข้ามปีก็เป็นสิริมงคลดีเช่นกันครับถือเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเปิดดวงรับสิ่งดีๆในวันขึ้นปีใหม่ ก็ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนครับ